วัยรุ่น ชอบเอาค้อน ไล่ดึกหมาดึกหมายถึงว่าโยนใส่หมา ประมาณนั้นแต่ก่อนนะ เพราะว่าทำอะไร วัยรุ่นสมัยก่อน เดินกลางบ้าน เดินเล่นหาเล่นสาวหาจีบสาวว่างั้น แต่ณปัจจุบันนี้ไม่ได้จีบแล้วไม่ใช่มีเดินแล้วมีแต่ขี่รถซิ่งแปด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 อยู่อย่างนี้ วัฒนธรรมไม่เหมือนก่อนแต่ก่อนเนี่ย เวลาขึ้นบ้านไปจีบสาวต้องขออนุญาต คุยกับแม่กับพ่อ ถ้าแม่พ่อเขาไม่ชอบ ก็ไม่ได้ อันนี้เรื่องจริง เรื่องจริงถ้าพ่อแม่เขาไม่ชอบก็เราก็ไม่ได้คุยกันหรอก คุยกันไปสักพักถ้าฝ่ายหญิงเขาไม่ถูกใจเห็นเรา ขี้เหล้าเมายาหน่อยแม่เขาบอกเอาอย่าไปเอาเลย พวกขี้เหล้าเมายาอนาคตไม่มีหรอกลูก อย่างนั้น มันไม่มีแน่นอนอยู่แล้วถ้าขี้เหล้าเมายา นั่น เพราะอะไร เพราะทุกอย่าง กินเหล้าไปมันก็สิ้นเปลือง สูบบุหรี่ไปก็สิ้นเปลืองทำลายสุขภาพร่างกายเอง เราถึงรู้เนี่ยนี่คุณโยมต้องไป ศึกษาแล้วก็ทบทวนว่าแต่ก่อนคุณโยมเคยทำอะไรบ้าง นั่นแหละเรียนรู้เองในเรื่องการ ในเรื่องธรรม ในเรื่องการ ปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตควรลดละเลิก แล้วก็ลักเล็กขโมยน้อยเคยไหม แต่ก่อนสมัยเรียนหนังสือเคยหยิบดินสอปากกาเคยขโมยเงินใครไหมหรือ เคยประพฤติผิดในกามสมัยตอนเป็นเด็กๆเป็นวัยรุ่นไหมมั่วตัวกันหมดเคยไหม เคยโกหกพูดจามดเท็จไหมเคยไหม เคย ดื่มสุรามีอะไรเคยไหมเคย ที่พูดมาทั้งหมดเราเคยผ่านมาหมด อย่างนั้น ทุกอย่างศีลข้อ5ไม่ได้สักข้อสมัยก่อน1 ถึง 5ผิดหมดทุกข้อ อย่างนั้นเลย คือตอนนี้เราต้องพัฒนาให้ดีขึ้น อย่างนี้เราถึงรู้แจ้งเห็นจริงว่า ตัวเราเป็นยังไง คนอื่นเขาไม่มีความสำเร็จ กับเราก็แล้วแต่ อย่างนั้น ขอเจริญสุขเจริญพรจ้าคุณสกุลเมธา นั่นคือเราต้องรู้ด้วยตัวเราเอง ทุกวันนี้เราบอกเราใครบอกเขาเรียกว่าอะไร <coughs> เราบอกเราสอนใครไม่ได้หรอก เรามีแต่พูดให้ฟัง เขาไม่เชื่อก็ช่าง เราก็พูดไปเหมือนอยู่นี่เนี่ย เราพูดไปนี่ก็คือพูดเหมือนกับตอกย้ำความรู้ของตัวเอง ทบทวนความรู้ของตัวเองว่าอย่างนี้ไม่ดีนะ ดื่มเหล้าเห็นไหมเมาแล้วก็หมาเลียปาก จริงๆนะคุณโยมหมาเรายังเลียปากเลย ดีนะถ้าหมามาปลุกถ้าหมาไม่ปลุกมันก็ไม่ฟื้นเลย เพราะว่านอนตากแดดมดไต่แล้ว <laughs> นั่นคิดสภาพดูสภาพแต่ก่อนของเรา ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ บ้านเราอยู่นู่นกรุงเทพ นู่นอยู่อ่อนนุช อยู่อ่อนนุชซอยอะไรไม่รู้ แต่เลยวัดมหาบุตรไปแล้วเลยไปออกทางไป จะออกมานี่อ่อนนุชจะออกมาทางลาดกระบังนี้แล้วจะออกมาถนนกิ่งแก้วแล้ว กิ่งแก้ว ถนนกิ่งแก้วตัดระหว่างถนนเทพารักษ์นี่ นั่นแหละกิ่งแก้วก็สนามบินนี่แหละสุวรรณภูมิแหละคุณโยม แถวนั้นนะทะลุโป่งเราอยู่มาก่อนหมดนะ นั่นแหละ เราก็เป็นประเภทอ่ะนี่แหละศีลข้อห้านักเที่ยว กินเหล้าเมาแล้วทีนี้โอ้ ดีนะแท็กซี่เขาไม่เอาตังค์หมด เขายังเหลือไว้ให้อยู่500ได้นั่งรถกลับ แท็กซี่เขายังเป็นคนดีเขารู้ว่าเมาแล้วทีนี้เราก็ลงรถ เขาก็เอาค่ารถของเขาไปแค่250แค่นั้นเอง จำได้ว่าเราให้เขาแค่นั้น นั่น นี่ บ่งบอกถึงว่าเขาเนี่ยก็ยัง เขายังมีเขาเรียกว่าอะไรเขายังมีความซื่อสัตย์ใน การประกอบสัมมาอาชีพของเขา ยอมรับเลยแท็กซี่ คันน่าจะเป็นคันสีฟ้านะ คันสีฟ้าล้วนตัวหนังสือสีขาว อันนี้ย้อนรอยไปเมื่อปี2142หลายปีแล้วนะ เรายังจำได้ น้องสุนัขนี่ ไปปลูกเลียปาก ก็ดีนี่เราถึงเห็นสุนัขนี่เราถึง ถูกโฉลกกับสุนัข เราในถูกโฉลกกับสุนัขสุนัขนี่ไม่นั่นเรา ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีสุนัขกัดสักครั้งเลย นั่น ยังไม่เคยโดนสุนัขกัดสักครั้ง ดูก็ช่าง มีแต่คางงื้องื้องื้อใส่แล้วก็มองหน้ามีอะไรลูกเรียกเขา นั่น ก็เหมือนที่เราเนี่ย